แซ่บ บรรยากาศดีๆจังซี่ข้อยอยากกินส้มแหมให้ข้อยกินแหน่
อยากกินส้มซั่นบ่ มันสิมีหยังยามนี่
อยากแล้วสิ
เชฟ ข้อยมีแต่บักเม่าเดะ สิเอาอยู่บ่ เก็บมาแต่หลังเรือนหว่างหั้นนี่
ลุนเปียวกับภูเขาไป ให้ภูเขานั่นพาไปเอาเดี๋ยวสิเตรียมของท่าไปเร็วไป
ไป
สวัสดีครับผมเชฟเรียวครับมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูส้มบักเมาครับผม วัตถุดิบหลักเฮาคือบักเมาครับนี่ เครื่องปรุงครับผมเกลือครับพริกขั่วครับชูรสครับน้ำตาลครับน้ำปลาครับและสุดท้ายปลาแดกแม่บุญล้ำครับ ขั้นตอนแรกเฮาก็มาปรุงแจ่วกันเลยครับพริกขั่วครับใส่เลย เบิดถุงเลยด้วยครับตามด้วย น้ำตาลครับเบิดถ้วยใส่เลย ตามด้วยเกลือครับใส่เลย ใส่หลายๆอีกหน่อยครับ โอ้ ตามด้วยผงนัวครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ใส่เลย และสุดท้ายปลาแดกสะอาดตาแม่บุญล้ำครับใส่เลยก่อนสิใส่เขย่าเข้ากันจักหน่อยครับ นี่แหละครับหน้าตาน้ำจิ้มเขาก็สิออกมาจังซี่เลยครับหน้าตาแจ่วเฮานี่ เบิ่งนี่เฮ้ย คนๆเลยครับคนๆเลยนี่ อู้
มาและเด้อเซฟข้อยบ่ได้ขี้หลายมื้อแล้ว
โอ้ปลาแดกคนแห้งเบิ่งพุ่นปลาแดกเอ้ย เอ้ยลุยอึบ หูด เป็นไงรสชาติ มาที่เฮา ครับ หมุนติ้ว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  นะ โอ้ คือภาพเลยเตรียมห้องน้ำไว้เลยเนาะ ลุย ว้าว ว้าว คำนี้รู้ชะตากรรมว่า ไหลแท้แมลง จัดไป ลุย โอ้ทำใจก่อน ลุย ปลาแดกนัวครับ
คำนี้ คือกันครับ แมลงครับ ไหลแท้
คำนี้บ่ต้องถามครับ ได้แท้ครับ
โอ้ นัว
มาเลยครับ
กันนี่นะครับขอฝากไว้ซ้ำนี้นะครับกะผู้ใดสนใจปลาแดกแม่บุญล้ำคนเน็ตแซ่บคักคนกินแซ่บหลายกะหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและกะแมคโครโลตัสสาขาทั่วไปครับ กะฝากคลิปน้ำด้วยครับซอยกดไลค์กดแชร์ซอยเป็นกำลังใจให้ทุกผมเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ โอ้ไม่ไหวเผ็ดเผ็ดเผ็ด ไม่ไหว ต้องโดดน้ำด้วย